วันศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองสองสองห้าหกสี่ เพื่อ วัฏจักร ของผีเสื้อ ผีเสื้อ
เมื่อ
เพื่อ
เจริญ
เจริญ
เติบโต
เติบโต
เป็นตัว
เป็นตัว
เต็มวัย
เต็มวัน ตา
สืบพันธุ์
ปีปัน
โดยการ
สอนการ วันไข่
เมื่อ
เพื่อ ไข่หอ ผีเสื้อ ปันเฟิมา ตะ เป็น
เป็น
เป็น หอน
หนอน
สอน สอน ตา
จะ
ตะ โดยครับ
ลอกคราบ
ข้อห้าม
หลายครั้ง
สารขัน
จน
จน
มี
มือ
ขนาดที่
ดันที่
ใหญ่ขึ้น
ยันที่
จากนั้น
สารขัน
หนอน
สอน ตะ
สร้างใย
ตาใหญ่
มาห่อหุ้ม
ป่าหาปิ้ง
มาห่อหุ้ม
ป่าหาหุ่ม
ตัวเอง
ตัวเฮ
ให้
ห้า ตู
กับ
ปัก ที่
กลายเป็น
การเป็น
ดักแด้
ละเยอะ
ดักแด้
ละเยอะ ละเยอะ ตะ
ค่อยค่อย
ให้ให้
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
รูปร่าง
รุ่งรา
และ
และ
กลายเป็น
การเป็น ผีเสื้อ
เพื่อ
เพื่อ
เตรียม
เตรียม ที่ การ
จะ
ตะ
สืบพันธุ์
ปีปัน
สืบพันธุ์
จึงปัน
ต่อไป
ต่อไป ไปตายไปฆ่า